เขาไม่ได้ทำงานเปล่าวันเนี้ย
สวัสดีครับคุณพ่อวินเบอร์35โอ้โห นั่งคุยกันก่อนนั่งคุยกันก่อน
และนี่แหละค่ะ พ่อหมูที่อีเต้ยอีจันไปตามล่าหาความจริงถึงสิงห์บุรี เพื่อสานต่อความหวังให้หมี ที่ไหนได้อยู่ใกล้กันแค่นี้เองนะคะ
เป็นไงบ้าง
ก็ อยู่เรื่อยๆขึ้นรถไป
เรื่อยๆอุ้ยเหมือนกันเลยเนาะ เหมือนกันเลยอะพ่อลูกอะวิธีขออนุญาตติดไมค์นะพ่อนะ
อ่า
ตื่นเต้นไหม
ไม่ก็ไม่ตื่นเต้น
ไม่เลยเหรอ ไม่ตื่นเต้น
ไม่รู้ด้วยว่าท้องว่าอะไร
ไม่รู้ว่าท้องเลยใช่ไหม
ไม่รู้ ใช่
แล้วทำไมถึงยอมรับว่าเป็นลูกอะไม่รู้ว่าท้อง
ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาแล้วทำไมยอมรับกับเต้ยอะ
<laughs> ไม่ ก็รู้ชื่อแม่เขาอะไรเขาอะแต่
อ๋อชื่อแม่เขาชื่ออะไร
ชื่อเปรี้ยว
ชื่อเปรี้ยวอุ้ยแต่ว่าเห็นหน้าพ่อแล้วกับลูกเหมือนกันเด๊ะเลยอะพ่อ ตกใจไหมตอนแรกที่เขาโทรหาเขาบอกว่าจะคุยไม่คุยจะคุยไม่คุยก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ย กลัวเป็นมิจฉาชีพไหม
ไม่อะ
เหรอ
เพราะไม่มีอะไรให้หลอก
ทำไมอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรให้หรอก โอเค เขาก็นะรอเต้ยมายืนยันให้ก็ไปตามหาบ้านพ่อจริงๆอยู่ที่สิงห์บุรีใช่ไหมครับ
ใช่ที่ไปเมื่อวานนี้ใช่
ครับคนนั้นก็คือพี่สาว
ใช่
ไปเจอหลานแล้วก็พี่สาวโชคดีเขาไม่คิดว่าเต้ยเป็นมิจฉาชีพเพราะว่าเขาก็ดูรายการเต้ยอยู่เหมือนกัน
ก็ดูบ่อย
เพราะ รอแล้วทำไมพ่อไม่ส่งเรื่องไปหาเต้ยตามหาลูกกันหน่อยอ๋อพ่อไม่รู้
ไม่รู้ว่าท้องอยู่ด้วยกันไม่รู้
อ๋อ โอเคโอเค พร้อมเจอลูกยัง โอเค พร้อมเปล่า เอามาเลย อะไรอ่ะ
พูดไม่ถูก
เอาไมค์ไปติด
ไปถึงเวลาแล้วหายใจเข้าลึก
พูดไม่ถูก
เขาว่างอะมันเขาไม่ได้ทำงานเปล่าวันเนี้ย ดูในเพจจะไม่ขาวตัวจริงดำๆ <laughs> เหมือนปะ
เหมือนไหม
<laughs>
นะพี่นะเหมือนกันมากเลยอะ
มองข้างๆยิ่งยิ้มยิ่งเหมือน
<laughs>
ตอน เลิกกับแม่ก็ไม่รู้หรอกท้องมันท้องก็เขาให้เลิกก็เลิกแยกกันอยู่
ตาเล่าให้ฟังเรื่องพ่อก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยคิดมาตลอดว่า
แล้ว แล้วตอนนี้ตาเสียยัง
อยากเจอ ตาเสียแล้ว
อืม
แม่ก็เสียแม่เสียก่อน
อืมแม่เจอคนตาย แล้วยายอ่ะ
ยายก็เสียแล้ว
อ๋อเสียไปหมดแล้ว
เสียหมดแล้วลุงต๋องก็เสียแล้วที่ว่าไม่ให้พ่อคบกับแม่
อืม อ๋อ
แม่ก็เพิ่งเสียเมื่อปี61
อ๋อเพิ่งเสียไป
ฉากพบเจอที่อิ่มเอมหัวใจแม้ไม่หวานซึ้ง สองพ่อลูกเจอกันตามสไตล์ชายอกสามศอก อาจจะดูไม่หวือหวา แต่แววตาและรอยยิ้มของหมีดูสดใสและมีความสุขขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ
เป็นไงบ้างหมี
<laughs>
ดีใจนะ
ครับ
เคยตอนโทรมาบอกว่าจะมาหานึกว่าจะมาเอง นึกว่า
เขาเขิน เขากลัวด้วย
<laughs>
เมื่อกี้กดโทรศัพท์หาพ่อที่ว่ากดโทรเฟซมาหาพ่อยังมือสั่นอยู่เลยถามพี่เต้ยมือสั่นเลยอะ
เออ <laughs> ถ้าว่างก็แวะมาก็ได้ที่นี่
ครับพ่อ
ถ้าไม่วันไหนไม่ได้ทำงานก็แวะมาคุยกันก็ได้ ก็อยู่เนี่ยทุกวัน
ครับพ่อ
แล้ววันนี้แฟนมาทำงาน
ไปทำงานใช่ครับ
คนเดียว ลาหยุดหรือยังไงวันนี้
เปล่าผมขี่ไลน์แมน
อ๋อขี่ไลน์แมน
ขี่ไลน์แมนแล้วก็ ทำเสริมก็มีพวกเครื่องดนตรีแล้วแต่พวกแบบว่าไปช่วยพี่เขาจัดเครื่องดนตรีอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ โอ้ยขี่ไลน์แมนแวะมาได้ตลอดเพราะว่าบางทีก็ผ่านแถวนี้
ครับ
ขี่รับคนอย่างเดียวหรือของ
รับขออาหาร
พ่อลูกนี่เป็นไรเดอร์เหมือนกันเลยเนาะ
เออว่ะ
<chuckles>
มันสืบทอดกันทางสายเลือด
อุ้ยรุ่นก่อนนี้ไม่มีแก๊ปไม่มีไรเดอร์นี่รายได้ดีตาย
อ๋อเหรอ
ใช่
อุ๊ยแล้วเป็นคู่แข่งกันปะเนี่ย
ไม่ไม่เกี่ยว เขามารับประจำ
<laughs> อ๋อ
เราก็เขาไปรับอะไรบ้านนู้น
ครับ
เราไม่เกี่ยว
แม้หมีจะบอกว่าความหวังครั้งนี้ไม่ได้หวังเต็มร้อย แต่การได้เจอพ่อกลับดูเหมือนจะปลดล็อกอะไรหลายอย่าง ทั้งตัวของหมีเองรวมถึงคุณพ่อด้วยนะคะ
คือตอนนั้นตอนที่แยกกับแม่เขาก็คือเหมือนอกหักคู่รัก ทั่วไปอย่างเงี้ยนะพ่อไม่รู้ว่าเราต้องทิ้งลูกหรือว่าไม่รู้เลย
ใช่ ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ให้อยู่ด้วยกันก็เอาน้องสาวเขากลับไป ก็
อ๋อ
ไล่ออก
ตอนอันนั้นคือเหมือนกับว่า พอแม่ พ่อต๋องอ่ะ คือเขาอันเนี้ยพ่อใช่ไหมแล้วพ่อก็ไปแล้วก็เอาแม่กลับมา แต่แม่จะทำแท้งพ่อเลยบอกว่าถ้าพ่อต๋องเลยบอกว่าถ้าจะทำแท้งให้คลอดออกมาเดี๋ยวเขาเลี้ยงเองพอเขาคลอดได้2 เดือนเขาก็ทิ้งผมเลย แม่
ทิ้งไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้อ๋อ เราเป็นคนสิงห์บุรี
แล้วก่อนขับรถอยู่ซอยนั่นแหละ
อ๋อแต่ว่าบ้านเกิดอยู่สิงห์
ขับรถเข้าวิน ใช่
แล้วก็ไปวิ่งรถอยู่
ใช่แล้วก่อน
รถอะไรพ่อ
มอไซค์นี่แหละ
ก็วินเหมือนกัน
ก็วิน 81อ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ปากซอยอ่ะ
นั้นก็เลยไปปิ๊งรักกันตรงนั้น
แล้วก็ทำงานแม่บ้านห้างตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ ใช่ไหมแม่ทำงานแม่บ้านห้างเหรอ
ตาไม่เคยเล่าให้ฟัง
<chuckles>
เหรอ
แม่บ้านห้าง
อืม
เพราะว่าเขาต้องนั่งวินไปส่งทุกวันตรง
อ๋อ
นั่งจากตรงบ้านไปโรบินสันเลย
ครับ อืมก็เจอกันในฐานะลูกค้า
ลูกค้า
อืม
29 ปีที่พลัดพราก แม้จะไม่ใช่การเจอกันด้วยน้ำตา แต่รอยยิ้มของพ่อลูกในวันนี้ มันก็คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่า ความหวังไม่เคยสูญเปล่าค่ะ เพราะในทุกการตามหาเราอาจไม่ได้เจอแค่คนที่อยากเจอ แต่เรายังได้เจอตัวเราเองที่กล้าและพร้อมให้อภัยมากขึ้นด้วยค่ะ และนี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นความหวัง เรื่องราวในอดีตย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้แต่การเริ่มต้นใหม่ยังมีเสมอค่ะ ยินดีกับหมีและพ่อหมูด้วยนะคะ
ปาฏิหาริย์แห่งรักในวันนี้
กาย
ทางรายการมี
ทำไม
gift set น้ำปลาจากเมกาเชฟมามอบให้
ก้าว อานุภาพ
หมีนะครับ
ของกอดนั้นมันช่างงดงาม
หิ้วไปด้วย ถ้าไปทำอาหารกินกับพ่อเอาเมกาเชฟไปกินด้วย
มันนอกเหตุ เหนือผลเกิน
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับ ยินดีด้วยยินดีด้วย
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้